พรรคเพื่อไทยจะล้มขันหมากของพรรคภูมิใจไทยได้หรือไม่นะคะก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าสาวค่ะพรรคประชาชนเขาจะเลือกใครเขาจะเลือกคนใหม่หรืออยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมต้องมาลุ้นกันนะคะโหวตนายกเนี่ยเคาะมาแล้วว่าไม่วันที่4ก็5กันยายนนี้น่าจะได้โหวตกันว่ากันตามตรงค่ะถ้าเลือกภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะควบคุมการตัดสินใจได้มากกว่าหรือไม่เพราะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วถ้าเลือกแบบนั้นจริงๆพรรคเพื่อไทยเขาหมดทางสู้เนี่ยเขาอาจจะใช้กลไกของสภามาดึงเชงเวลาโหวตนายกหรืออาจจะมีการทิ้งไพ่ตายชิงยุบสภาก่อนโหวตนายกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการเมืองไทยหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อชวนวิเคราะห์กันในลึกกว่าข่าววันนี้ค่ะ หลังจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีคลิปเสียงออกมาเนี่ยนะคะคือศาลท่านบอกเลยนะว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เรื่องคะแนนนิยมเรื่องของเสถียรภาพรัฐบาลดังนั้นผลของคำวินิจฉัยมันไม่ได้ผูกพันแค่ตัวนายกนะคะมันหมายรวมถึงพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคเพราะฉะนั้นอนาคตทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกตามตรงค่ะไปต่อยากลำบากเหลือเกินค่ะ โจทย์ของพรรคเพื่อไทยวันนี้ค่ะไม่ใช่แต่งกับพรรคประชาชนนะคะแต่ว่าต้องสกัดนายกหนูล้มขันหมากของภูมิใจไทยให้ได้เพราะฉะนั้นสะท้อนผ่านอะไรคะเงื่อนไขที่เขาออกมาเนี่ยคือเทหมดหน้าตักให้กับพรรคประชาชนเลยรับทุกเงื่อนไขแถมให้อีก3ข้อต่างหาก อย่างประชามติอย่างเงี้ยโอเคเลยอยากจะแก้รัฐธรรมนูญทำประชามติให้เดี๋ยวพ่วงคำถามให้ด้วยยกเลิก MOU 43 44 ไหมแถมด้วยการเร่งคดีหัวเร่งคดีเขากระโดงให้อีกต่างหาก เทหมดหน้าตักแต่ถามว่าเงื่อนไขที่ให้มาเชื่อได้ไหมจริงใจหรือเปล่าเพราะพรรคประชาชนเนี่ยก็เคยเป็นไม้ขันหมากมาแล้วรอบหนึ่งนะคะแล้ววันนี้เพื่อไทยไม่มีหัวหน้าพรรคด้วยไอ้ข้อเสนอที่คุณยื่นมาเฮ้ยมันเป็นมติพรรคหรือเปล่าแล้วยิ่งวันนี้เสนอให้ใช้รัฐธรรมนูญ 40 ไปพางก่อนระหว่างรอสสรเนี่ยในทางปฏิบัติมันทำได้จริงไหม แล้วใครจะได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญ 40 นี้กันแน่ค่ะ เพราะฉะนั้นว่ากันตามตรงเลยนะคะคือเงื่อนไขของเพื่อไทยวันนี้ยังพิสูจน์ความจริงใจไม่มากพออย่างคุณภูมิธรรมบอกว่าผมอยากให้พรรคประชาชนตัดสินใจด้วยความรอบคอบเพื่อประเทศชาติแต่จนถึงป่านนี้นะแคนดิเดตนายกชัยเกษมบอกว่าผมยังไม่ได้รับการติดต่อจากพรรคเพื่อไทยเลยไงเป็นอย่างนั้นล่ะคะพูดถึงพรรคร่วมรัฐบาลเองนะคะจากเดิมยืนข้างนายกอิงร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยวันนี้ทยอยและทยอยตีจากมาแถลงรวมกันกับพรรคภูมิใจไทยมาแถลงร่วมกับคุณอนุทินนะคะซึ่งตอนนี้รวมได้ 147 เสียงแล้วนะ ในจำนวนนี้ขอโทษเถอะมีสสพรรคเพื่อไทยกลุ่มของคุณศักดามาแล้ว10 เสียงทีนี้ถ้าได้ของพรรคประชาชนมาเติม142 เสียงเนี่ยจบข่าวได้นั่งนายกเลยค่ะ ทีนี้เราดูกันหน่อยในเมื่อคนตัดสินใจก็คือพรรคประชาชนซุ้มเสียงเขาเป็นยังไงสสประชาชนส่วนใหญ่บอกไม่อยากโหวตให้ใครเลยได้ไหมแม่เพราะว่าไม่รู้จะเลือกใครดีคือเสี่ยงถูกหักหลังทั้งคู่อะแต่ถ้าไม่เลือกประเทศมันเดินต่อไม่ได้ไงแล้วไม่แน่นะเพื่อไทยภูมิใจไทยอาจจะต้องมาร่วมมือกันยกมือหนุนนายกคนนอกแทนแล้วอยู่กันยาวๆเพื่อใช้งบประมาณปี 69 เมื่อถูกบีบให้เลือกจริงๆต้องถามว่าเลือกใครเสียหายน้อยที่สุดเสี่ยงน้อยที่สุดก็น่าจะเป็นคุณอนุทินจากพรรคภูมิใจไทยถูกไหมฮะคือพอเลือกภูมิใจไทยปุ๊บเนี่ยเพื่อไทยกลายไปเป็นฝ่ายค้านเราก็จะได้รัฐบาลเสียงข้างน้อยเวลาจะโหวตกฎหมายอะไรเนี่ยภูมิใจไทยก็ต้องมาขอให้พรรคประชาชนยกมือให้เราพอกำกับการบริหารของรัฐบาลชุดนี้ได้เว้นแต่ว่าวันข้างหน้าสสที่เคยอยู่เพื่อไทยค่อยๆไหลกันมาอยู่ภูมิใจไทยไหลมาหนุนรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยจนถึงวันที่รัฐบาลภูมิใจไทยไม่ต้องง้อเสียงโหวตของประชาชนวันนั้นแหละค่ะพรรคประชาชนคงต้องอกหักอีกรอบค่ะ แต่ถ้ามองกันแบบโลกสวยๆหน่อยนะคะทุกคนนี่อาจจะเป็นโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองของพรรคภูมิใจไทยและนายกอนุทิน4 เดือนใช่ไหมคะต้องยุบสภาพอประกาศยุบสภาเนี่ยต้องมีการเลือกตั้งภายใน 45-60 วันเบ็ดเสร็จเนี่ยอย่างน้อยๆมีเวลา 6 เดือนพิสูจน์ตัวเองให้ดีเป็นนายกทำผลงานให้ดีไม่ต้องไปหักหลังใครเขาเนี่ยเผลอๆเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยมีโอกาสพังงาดกลายเป็นพรรคอันดับใหญ่นะอาจจะได้ยืนหนึ่งในปีกอนุรักษ์นิยมก็เป็นไปได้นะคะแต่ถ้าเกิดเลือกมองผลประโยชน์สั้นๆนะคะประชาชนคนไทยที่เขามีสิทธิ์เลือกตั้งเขาก็ตัดสินใจได้ค่ะว่าเข้าคูหาแล้วจะไปเลือกใครเว้นเสียแต่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไว้คนหนึ่งนะคะที่จนถึงวันนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ไม่แน่ใจนะว่ารอฝุ่นจางหรือจะรอยืนข้างคนชนะกันแน่ ทั้งหมดนี้จะเห็นนะคะว่าเส้นทางไปสู่เก้าอี้นายกของเสี่ยหนูคุณอนุทินเนี่ยมันไม่ง่ายนะวันหยุดสุดสัปดาห์ดูใส่เสื้อแต่งตัวชิลๆไปกินเป็ดพะโล้ร้านดังพาคุณภรรยาไปกินไอติมอย่างเงี้ยก็เป็นการโชว์ความชิลเหมือนกับว่าโอ๊ยปิดดีลกันเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรต้องซีเรียสแต่อย่าลืมนะคะว่าอำนาจในการคุมเกมสภาโหวตนายกวันที่ 4 ที่ 5 กันยายนเนี้ยอำนาจอยู่ในมือประธานสภาประธานสภาคือใครคะอาจารย์วันนอร์จากพรรคไหนคะพรรคประชาชาติแล้ววันนี้พรรคประชาชาติเลือกข้างไหนคะเลือกข้างเพื่อไทยไม่ไปไหนแปลว่าอะไรแปลว่าสถานการณ์ชิงไหวชิงพริบดึงเกมโหวตนายกเนี่ยต้องไม่จบง่ายภายในวันเดียวแน่ๆ และที่สำคัญนายใหญ่พรรคเพื่อไทยเขายังเหลือท่าไม้ตายอยู่ค่ะก็คือไพ่ยุบสภานะดังนั้นท่านอาจจะเลือกใช้ในจังหวะคับขันชิงยุบสภาสกัดนายกอนุทินเนี่ยก็เป็นไปได้ค่ะ แต่เมื่อคุณปกรณ์เลขากฤษฎีกาออกมายืนยันอีกครั้งแล้วนะว่ารักษาการนายกยุบสภาไม่ได้ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับนายใหญ่แล้วค่ะจะตัดสินใจยังไงกล้ายุบสภาไหมแล้วถ้ายุบจริงอ่ะสถานการณ์ความวุ่นวายจะเกิดขึ้นหรือเปล่าการเมืองนอกสภาจะเป็นอย่างไรมันจะนำไปสู่การเมืองนอกระบบเรียกรถถังออกมาหรือไม่ หรือนายใหญ่บอกพอและผมยอมแพ้ไม่ไปต่อแล้วแล้วไปลุ้นกันป้ายหน้าเลยก็คือลุ้นคำสั่งศาลฎีกาคดีชั้น 14 ในวันที่ 9 กันยายนนี้ ถามทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะคุณคิดว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดก่อนกันโหวตนายกก่อนได้ใครเป็นนายกหรือจะมีการชิงยุบสภาเกิดขึ้นลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมานะคะ